สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเกม GOT แคสเกม TV วันนี้เราอยู่กับเกม Deemo นั่นเองครับ เป็นเกมเพลงที่ใครๆก็รู้จักกันดีในนามของเกมเปียโนนะครับ มา เกมนี้จะสนุกไหมก็ไปดูกันเลยครับ และส่วนเกมนี้เป็นเกมเพลงครับ ซึ่งใครๆก็รู้กันอยู่ดีแล้ว เดี๋ยวจะโชว์หนึ่งเพลงให้ดูเลย มา ผมนี่มือไวของจริง ไม่ได้มือไวเล่นๆนะ มา จะเอาเพลงอะไรดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยว ไม่เอา easy เราจะเอา เออเราจะเอาแบบนี้ดีกว่า เราจะเอาแบบนี้ เอาแบบปานกลางไปเลย ดูสิว่ามันจะสนุกแค่ไหน ฟังกันเลยครับ ขอไปด้วยนะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคกันนิดหน่อย มา เอาใหม่ ขอมันขอขอรอบสองแล้วกันนะ มา เริ่มต่อกันเลย เอาใหม่ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ครับ อีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดเสียงดังๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ยินเลย เอาละ ความสนุกนี้จะเป็นยังไง รอบสุดท้ายแล้ว ไปลุยกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเพลงนี้ ก็ผมจะมีเดี๋ยวผมจะมีคำถาม ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็อย่าลืมไปดูด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe อยากให้ผมแคสเกมนี้ต่อ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ